สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับแม่หมูคิทเช่นพาออกนอกครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเดิน ทำธุระนะครับที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะครับสาขาอีสต์วิลล์นั่นเอง สาขานี้ก็ตั้งอยู่ที่เลียบด่วนนะครับ วันที่ไปนี่หลังจากที่ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท้องก็ร้องหิวขึ้นมานะครับ ก็เลยไปเดินสำรวจนะครับ บริเวณชั้นหนึ่งของตัวห้างนะครับ โซนที่ขายอาหารเนี่ยก็จะตั้งอยู่ก่อนเข้าฟู้ดคอร์ทของเขานะครับ ร้านแรกนี่ก็เป็นร้านไก่ตุ๊กนะครับ ก็มีไก่หลากหลายชนิดให้เลือกเลยทีเดียว ก็จะเป็นไก่ทอดนะครับ มีทั้งแบบพริกไทยดำนะครับ แล้วก็ยังมีอีก หลายตัวเลือกนะครับให้ได้ รับประทานกัน อันนี้เป็นร้านกล้วยปะล่ะ ขายกล้วยปิ้งนะครับร้านนี้ ข้าวเหนียวปิ้งก็มีครับ แต่จุดขายหลักของเขาก็เป็นกล้วยปิ้งอันนี้นะครับ หน้าตาของ น้ำที่ใช้รับประทานนะครับ กล้วยปิ้งไม้ละ15 บาท 7 ไม้ 100 บาทครับร้านนี้ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายโรตีครับ ชื่อโรตีบังอิมรอน ชุดละ 60 บาทกับ 100 บาทนะครับ โรตีสายไหมนั่นเอง ไม่ต้องไปไกลถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็สามารถมาเดินที่นี่ ก็จะได้กินโรตีกันแล้ว แผงขายอาหารเยอะทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ขายห่อหมก เป็นห่อหมกปลาช่อนแบบไร้ก้างนะครับ มีผักหลายชนิดเลย ใบยอใบโหระพากะหล่ำปีนะครับ พุงนี่ 80 ถ้าเนื้อก็ 60 บาท ใครที่เคยรับประทานห่อหมกพุงปลาช่อนนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าอร่อยไปอีกแบบนึง นอกเหนือจากจะเป็นชนิดเนื้อล้วนนะครับ และนี่ขายแคบหมูไร้มันนะครับ ไร้มันติดมัน ใส่เป็นแพ็กเกจอย่างดีครับ นอกจากนี้ก็ยังมีไส้อั่วด้วยนะครับร้านนี้ ใครที่เคยมีโอกาสมาเดินที่ ห้างเซ็นทรัลเลียบด่วนหรือว่าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เนี่ย ก็คงจะคุ้นกับ ซุ้มขายอาหาร ตรงนี้กันเป็นอย่างดีนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทางห้างเขาจัดสรรให้คนมาเช่านะครับ ออกบูธเพื่อรับประทานเพื่อขายสินค้านะครับ ร้านนี้ขายชมพู่ทับทิมจันทร์แล้วก็ชมพู่เพชรสุวรรณนะครับ ก็เป็นชมพู่สายพันธุ์ดังส้มโอก็มีครับสาวสายน้ำผึ้งครับ ขออภัยครับพูดผิดเป็นส้มโอขาวน้ำผึ้งครับ มีหลากหลายชนิดนะครับ ให้เลือกรับประทานกันอันนี้คอทุเรียนต้องห้ามพลาดเลยนะครับ มีทั้งหมอนทองแล้วก็มีทั้งปลาละอู ขีดละ99 บาทเป็นเนื้อล้วนนะครับ ไม่ได้ขายแบบเป็นลูกที่มีเปลือกหุ้มอยู่ ราคาจำหน่ายทุเรียนแบบเนื้อล้วนนี่ก็จะ มีราคาที่ สูงกว่าแบบซื้อเป็นลูกนะครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อเป็นลูกเนี่ยก็ชั่งน้ำหนักรวมเปลือกด้วยแต่อันนี้เราจะได้รับประทานแบบเนื้อนะครับ ล้วน ไก่แดงย่างครับร้านนี้แล้วก็หมูทอดเสียบไม้ ไก่แดงนี่ก็หลายๆคนก็ชอบกันอยู่แล้วนะครับ หมูปิ้งเสียบไม้ก็มีครับร้านนี้ ทอดมันปลากายครับ มีหลากหลายสินค้านะครับอาหารให้ เลือกรับประทาน จ๋อปูครับวันนี้ก็มีด้วยเหมือนกันสำหรับร้านนี้ ชื่อร้านเขาคือชื่อมนอีสานครับ ขยับมาดูร้านนี้กันบ้างร้านนี้ขายอะไรล่ะ ก็เป็นพวกของทอดนั่นเอง ก็มีเป็น เซตเป็นชุดนะครับ นี่ก็เป็นร้านขายทุเรียนอีกเช่นเดียวกันทุเรียนก้านยาวนะครับขีดละ79 บาทเท่านั้นเอง โอ้ถือว่าราคาดีเลยนะครับเนี่ยก็โลละแค่790ไปซื้อเป็นลูกนี่ ต้องมีหลักพันนะครับ สำหรับทุเรียนก้านยาว องุ่นก็มีนะครับร้านนี้องุ่นแดงองุ่นเขียว ร้านนี้ขายไส้กรอกอีสานครับ มีทั้งแบบเปรี้ยวแล้วก็แบบไม่เปรี้ยวนะครับ ไปเดินนี่รับรองเลยว่า ใครที่หิวอยู่เนี่ยต้องควักตังค์จ่ายซื้อแน่นอนครับ เมี่ยงคำร้านนี้นะครับใช้ใบบัว ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือใช้ ใบชะพูนะครับหรือไม่ก็ใบทองหลาง ร้านก็ชื่อร้านข้าวโพดเทียนครับ ร้านนี้ขายอะไรเอ่ย ไข่วุ้นครับ มาดูร้านนี้กันบ้าง
ไส้อะไรขายดีสุด
ไส้กุ้ยช่ายครับขายดีที่สุด
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายขายดี
ทำยากไหมเนี่ย
ก็ยาก
ห่อยากไหม
ครับถ้าไม่เป็นก็ยากครับถ้าเป็นก็ไม่ยากครับ
ถ้าอย่างพี่เนี่ยตั้งแต่ทำไม่ได้นะ
<chuckles> ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับ
ถ้าใครไม่เคยทำเลยเนี่ยมาทำหนแรกไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
นี่วิธีการทำ
หือ ได้เลยครับ
มาเดินชมร้านรวงกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ถือว่าสินค้าที่เป็นบรรดาอาหารทั้งอาหาร สดแล้วก็เป็นอาหารแห้งเนี่ยหลากหลายเลยทีเดียว ด้านนี้ก็ขาย พวก ของทอดนะครับ ของทอดของย่างมีจ้อด้วยเมื่อสักครู่เห็น อันนี้เป็นอาหารปักใต้ครับ ครัวคุณไก่ชื่อร้านเขา มีเบอร์โทรให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ใครจะสั่งกับข้าวกับปลาเข้าไปรับประทาน แต่ครับหน้าตาของเมนูอาหารมีหลากหลายเลย นี่เป็นผัดสตอนะครับ คั่วกลิ้งก็มี โหนี่เท่าที่ดูแล้วนี่ น่าจะ20 เมนูได้นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของแกง 20-30 เมนูนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เขาบอกว่ามดดำการันตีความอร่อย ขายไส้กรอกนะครับร้านนี้
อันนึงพี่ชายพ่อไหมคะไปดูก่อนได้จ้าดูได้ค่ะได้นะคะ
ถ้าใครเข้าไปกินในฟู้ดคอร์ทแล้วไม่อิ่มหนำนะครับ ก็ มาเดินเลือกซื้ออาหารพวกนี้กลับไปรับประทานที่บ้านกันได้
แม่ประนาม
สโลแกนร้านนี่คนสวยเขากินกันสุดยอดครับ ใครอยากสวยต้องไปลองกินดู
ขายดีไหม
หน้าตาน่ารับประทานครับ
แม่ประนามนี่เป็นอะไรกับแม่ประนอม
ตอนแรกเราก็นึกว่าแม่ประนามเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรกัน
อ๋อเป็นแบรนด์แม่ประนามเฉยๆนะ
เป็นญาติกับแม่ประนอมจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำพริกเลย
พี่เดินผ่านพี่ตกใจนึกว่าเอ๊ะแม่ประนอมมีพี่น้องชื่อแม่ประนาม
เสร็จจากนั้นนะครับแม่หมูกับพ่อหมี ก็มาเดินต่อ ที่ห้างเทสโก้โลตัสนะครับซึ่งก็อยู่ติดกับเซ็นทรัลอีสต์วิวนั่นเอง ร้านนี้เป็นร้านโปรดร้านประจำของแม่หมูเขามาทีไรนะครับต้องไม่พลาดที่จะกิน อร่อยครับร้านนี้แนะนำเลย ถ้าใครเห็นนะร้านนี้ น้ำจิ้มเขานี่ทีเด็ด ร้านนี้ครับขาย ขนมจีน ก็มาตรฐานโดยทั่วไปนะครับ ขนมจีนน้ำยา มีทั้งน้ำยาป่าน้ำยากะทิ ขนมจีนแกงเขียวหวาน น้ำยาป่านี่สีสันก็โดนใจมากเลย เป็นอีกร้านนึงครับที่ แม่หมูกับพ่อหมูมาชอบ ร้านนี้ก็ทำอร่อยครับสำหรับขนมจีน ขายประจำด้วย อันนี้เป็นขนมหวานครับ แนวน้ำแข็งใสนั่นเอง เครื่องเขาเยอะครับร้านนี้ เด็กๆเห็นแล้วต้องสะกิดคุณพ่อคุณแม่แน่นอนร้านนี้ คุณพ่อครับคุณแม่ครับหนูอยากกิน พ่อแม่ก็ต้องจัดให้ครับ เพราะว่าหน้าตาสีสันมันช่างชวนที่จะ รับประทานซะเหลือเกิน ใครอยากกินชาบูนะครับไม่ต้องไปนั่งร้านใหญ่ๆโตๆมากินที่ฟู้ดคอร์ทหรือศูนย์อาหารของโลตัสนี่ก็ได้กินแล้ว ไม้ละ10 บาท15 บาทครับ น้ำซุปก็มีเนี่ย น้ำซุปหม่าล่า อันนี้เป็นผักต่างๆมีเห็ดนะครับ
ไหนไหนไหนอยู่นี่เพิ่งเห็น ซื้อเรียบร้อย
เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มาทีไรต้องอุดหนุนกันโดยเฉพาะหมูยอของเขา
เอาหมูยอ140แบบหนังหมู เอาไปให้พ่อกับแม่ปะเอาไหม เอาแบบพริกไทยดำหรือหนังหมูหนังหมูดีกว่าไหม พริกไทยดำจะเผ็ดไปนะ
ได้
เอาอีกครั้งหนึ่ง เอาแบบนี้ไหมหรือยังไง
หรือว่าแบบเดิมดีกว่า
เอาแบบนี้หรือแบบนี้
เอาแบบโน้น แบบโน้นแบบนี้
เอาแบบนี้แต่ว่าเอาเป็นหนังหมูเอา
อันนี้สาขาใหญ่ก็อยู่ไหนฮะ
นี่นะครับร้านเด็ดอีกร้านหนึ่ง
ภูเก็ต มีที่เดียวเหรอ
ไอ้ร้านใหญ่อยู่ที่ภูเก็ต
ร้านนี้ก็คือร้านข้าวขาหมูนะครับ
ในกรุงเทพนี่ก็มีหลายสาขา
มีหลายที่ แบบถ้าเป็นร้านเลยมีไหมแบบไม่ได้อยู่ในห้างแบบเนี้ย
ชื่อร้าน ข้าวขาหมูโบราณกระทู้
น่าจะไม่มีค่ะในกรุงเทพ
ชื่อกระทู้ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า
อืม แต่ต้นกำเนิดจริงๆนี่คืออยู่ภูเก็ต
ต้องมาจากดินแดน ด้ามขวานทอง
อันนี้เรียกข้าวขาหมูอะไรอะ
ไข่มุกแห่งอันดามัน
เรียกข้าวขาหมูอะไรนะ
จังหวัดภูเก็ต
ขาหมูโบราณกระดูก
อ๋อ
จังหวัดภูเก็ตเนี่ยชื่อในอดีตเนี่ยคือชื่อเขามีชื่อว่าจังซีลอน มีการนำมาเป็นชื่อห้างเลยนะครับ ได้มิชลิน 5 ปีเลย พ่อหมีสั่งมารับประทานนะครับ เพราะว่า เมนูข้าวขาหมูเนี่ย เป็นเมนูโปรดของพ่อหมี แม่หมูก็ไม่ค่อยถนัดครับเมนูนี้
หมูกินอะไรครับวันนี้
ของโปรด มาต้องได้กิน
มาต้องได้กิน
ใช่ ชอบมาก มันจะเป็น รสชาติเบา
วันนี้เราอยู่ที่ โลตัสเลียบด่วนนะ
ๆ ใช่
เมื่อสักครู่เราไปทำธุระมาที่ เซ็นทรัล
เดี๋ยวครับมาดูหน้าตาของข้าวขาหมูโบราณกระทู
อีทวิวเลียบด่วน สับบ่
สั่งมาแบบเนื้อหนังนะครับ
อันนี้ร้านประจำของแม่หมูครับ
น้ำซุปของเขารสชาติดีใช้ได้เลยทีเดียว น้ำจิ้มก็มีทั้งพริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็กระเทียม
ลูกชิ้นปิ้งใกล้ฉันไม้ละ10 บาทอร่อยมาก
อร่อยครับเจ้านี้
อร่อยจริงแหละ
แนะนำเลยว่าห้ามพลาด
การันตีความแซ่บโดยแม่หมู
เพราะมาทีไรต้องกิน อร่อย
โอเคค่ะ